เอาขออนุญาตเป็นเวียทานนะพี่นะ เดินดูที่ไปทำอีกสองร้อยนะชำระหนี้สงฆ์นะ
เท้ากระดูกงอกแล้วเดินแล้วเจ็บ
กระดูกงอกเอาไม่เป็นไร
เวลาตอนเช้าต้องนวดก่อนครึ่งชั่วโมงจะเดินได้
เออ
อันนี้เกิดจากล้มค่ะ
ล้มเหรอ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นเหมือนกัน
สองร้อยนะอย่าลืมไปทำนะ
อันนี้จะปวดมากเวลาตอนเช้าเดินไม่ได้
อ้าวมาดูสินี่กระดูกงอกเคยเห็นไหมเนี่ย มาถ่ายดูเห็นไหมปูดไหม
เกิดจากว่าเดินสะดุด
เนี่ยปูดไหมเนี่ย ฝั่งเนี้ยอ้าว
พอพอเดินสะดุดแล้วตรงนี้มันก็แบบเจ็บ
เดี๋ยว
พอเจ็บมากแล้ว
เส้นพลิกให้อาจารย์ดู
อ่าพี่นะ
มันเลย
เดินลำบาก
เหมือนกับว่าไม่ลงล็อกอะ แล้วมันก็เลยทำให้งอกออกมา
ล้มเหรอ
ค่ะล้มล้มแล้วมือนี้ก็เท้าก็ไปกระแทกกับถังแก๊ส
อืม
และส่วนไอ้ตรงเอวนี้ก็คือกระดูกทรุด เพราะว่าโดนรถชน
อ้าวเดินดูลงขึ้นไหมค่อยๆทำไปนะ ให้มันเบาๆก็พอ แล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะเดินดูก่อน ถ้ามันโล่งแล้วไปทำบุญสองร้อยก่อนนะ แล้วมาซ้ำได้เรื่อยๆ เอาเดินก่อน รู้สึกว่ามันเบาขึ้นไหม
เบาขึ้นค่ะ
เออ เบาขึ้นพี่กำลังรีบไปทำสองร้อยแล้วถ้ามันเบามันโล่งอีกก็ไม่ต้องมาแล้ว
แล้วส่วนหัวเข่าเนี่ยที่มัน
เสกไปทั้งตัว เวลาเสกเสกทั้งตัว ผมถึงผมอัดเข้าจุดนั้นน่ะ มันต้องเข้าทั้งตัวเลย รู้สึกมันเบายังไง
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเดินนะจะเดินแบบตะแคงอย่างนี้เพราะว่า
ก่อนทำพิธีนะ
ค่ะ แล้ว
เดินตะแคงถูกต้องไหม
จะกระเพกกระเพกเลยแบบ
เดินกระเพกอ้าวเพราะผมทำพิธีอัดพลังแล้วเป็นยังไง
ก็ดีขึ้นอ่ะ
มันดียังไง
ดีขึ้นแบบชนิดที่ว่าไม่ทรมาน
ไม่เจ็บไม่ปวดถูกต้องไหม
คือมันมันมีอาการเจ็บนิดนึงตรงข้างใต้ฝ่าเท้า
อืม
แต่มันสามารถเดินได้เต็มเท้า
เบาลงแล้ว
ใช่ค่ะ
ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ศูนย์ถึงร้อยถามว่าตรงนี้นะคะ
ไม่ทั้งตัวเนี่ย ภาพรวมอ่ะ
ถ้าภาพรวมก็คือตรงนี้ที่ว่า
ความโล่งอ่ะ ความโล่ง
ถ้าความโล่งจะอยู่ที่แปดสิบ
อ่า ก็ถือว่าดีแล้ว
ค่ะ
เอออ้าวคนนี้ไปทำบุญนะ
แต่ แต่ที่
แล้วค่อยมาซ้ำได้
แต่ที่ฟังอาจารย์เรื่องบ้านอะหันพระผิด
หันพระผิดเราก็รีบไปแก้ หันไปเหนือตอนออกออกเฉียงเหนือซะ
มัน
ไปแก้วันนี้เลย
หนูอยู่คนเดียวตอนนี้
ก็ค่อยๆปรับไง ทีละองค์สององค์ เข้าใจไหม
มันนึกมันต้องรู้ทิศด้วยค่ะว่าเอ๊ะมัน
เข็มทิศไง มือถือเราก็มีเข็มทิศ
อืม
อ๋อไม่รู้เลยค่ะ
มือถือไม่เป็นไร ไปหาคนที่
ตะวันตกทางไหนดูตะวัน
อืม
เดี๋ยวถามญาติญาติก็ได้
โอเคอ่ะ เดี๋ยวไปถามสินแสแล้วกันนะ เดี๋ยวให้สินแสแนะนำ.